สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ อยู่กับ Banana Physics ครับ ซีรีส์นี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานนะครับ หัวข้อคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวิชาฟิสิกส์นะครับ โดยครูได้ทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ นักเรียนสามารถย้อนดูตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ หรือมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูแล้วก็สอบถามไว้ได้นะครับ ถ้าครูเห็นครูก็จะเข้ามาตอบ หัวข้อนี้ก็น่าจะเป็นหัวข้อสุดท้าย และเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญมาก นั่นก็คือการแตกแรงนะครับ ออกเป็น 2 แรงย่อย เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก่อนหน้านี้เราเคยรวม 2 แรงให้มันเป็นแรงเดียวได้แล้ว หมายความว่า เราก็สามารถแยกแรงนั้นกลับมาเป็น 2 แรงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันสามารถแรงเนี่ยมันสามารถรวมหรือว่าแยกได้ ทีนี้เรามาดูนะครับ สมมุติว่าเราเจอแบบนี้นะครับ F เนี่ยเป็นเวกเตอร์นะที่มีขนาดเท่ากับ 20 นิวตัน และทำมุม 30 องศากับแนวราบแบบนี้นะครับ เราจะแยกแรง F เนี่ยออกมาเป็น 2 แรงที่มันเป็นตั้งฉากกันได้ยังไงนะครับ เรามาดูครูขออนุญาตสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิม โดยเราจะเรียกแรงที่แยกออกมาอยู่ในแนวแกน y ตัวนี้นะครับ ในแนวดิ่งว่า Fy และเราจะเรียกแรงที่แยกออกมาอยู่ในแกนนอนเนี่ยว่า Fx เอางี้ก่อนปึ๊บไอแรงสีม่วงๆเนี่ยนะครับ จะสามารถแยกออกเป็น 2 แรง คือแรงที่อยู่ในแนวดิ่ง และก็แรงที่อยู่ในแนวนอน โดยเราจะสังเกตแบบนี้นะครับ สมมติครูตีเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนจะพบว่าอันนี้นะ สีแดงตรงเนี้ยคือ Fy ถ้าเราดูครับสังเกตเราจะเห็นว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ในเรื่องของตรีโกณมิติครูเคยสอนไปแล้วนะครับว่าไซน์30 องศา เวลาเจอรูปสามเหลี่ยมนะครับไซน์เราก็จะท่องว่าไงครับ ข้ามเส้นใหญ่ไปไซน์คือด้านข้ามส่วนด้านฉาก ตอนนี้ด้านข้ามเราคือความยาว Fy ใช่ไหมครับ ด้านข้ามคือด้านที่มันอยู่ตรงข้ามกับมุม 30 ส่วนด้านฉากคือด้านที่ยาวที่สุดของรูปสามเหลี่ยม หรือว่าเป็นด้านที่มันอยู่ตรงกันข้ามกับมุมฉากนั่นเอง เพราะงั้น ด้านฉากคือด้าน F เฉยๆ ตรงนี้ sin 30 องศา เพราะงั้นถ้านักเรียนอยากได้ Fy เฉยๆ ครูก็ย้าย F ข้างล่างเนี่ยขึ้นไปคูณกับ sin 30 องศา ปั๊บเขียนให้สวยๆหน่อย Fy ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ F sin 30 องศานั่นเอง เราทำแบบเดียวกันครับ เราทำแบบเดียวกันกับ F cos คือสีน้ำเงินข้างล่างนะครับ cos 30 องศา จะเท่ากับเราท่องว่าชิดส่วนด้วยฉากนะ cos คือด้านชิดของมุมส่วนด้วยฉาก มุมอยู่ตรงนี้เราจิกมุมไว้ ด้านชิดมุมคือนี่ด้านที่อยู่ใกล้มุม ครูข้างบนก็ใกล้นะสีดำ แต่ข้างบนมันเป็นด้านที่ยาวที่สุด เราตกลงกันแล้วว่าเป็นด้านฉาก ใครยังไม่เรียนตรีโกณมิติกลับไปเรียนก่อนนะครับ แต่ว่าใครที่ยังไม่เรียนถ้าอยากเข้าใจไปเลยเดี๋ยวมีสูตรให้ท่องนะครับ ไม่ต้องกลับไปก็ได้ ชิดคือความยาว fx ครับ ด้านที่อยู่ชิดมุม ด้านฉากคือด้านที่ยาวที่สุดนะครับ ในที่นี้มันก็คือเส้นสีดำตรงนี้นะครับ ซึ่งมีขนาด 20 นิวตัน ตัวนี้ก็คือ F เฉยๆนะ cos 30 องศา เราย้าย F ขึ้นไปคูณกับ cos 30 องศานะครับ มันก็จะเท่ากับ fx เขียนให้สวยหน่อยนะครับ เอา fx ไว้ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น f cos 30 องศา นี่คือวิธีการแตกแรง แต่ว่ามันค่อนข้างยาวใช่ไหมนะครับ ต่อไปเราก็จะมีเทคนิคนะครับ เราก็จะมีเทคนิค ทุกครั้งเนี่ย ถ้ามุมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เวลาเราแยกเวกเตอร์สีม่วงเนี่ยนะครับ ลงมาเป็นสีน้ำเงิน จะสังเกตว่าเส้นสีม่วงเนี่ยทับลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ครูจะชอบเรียกว่าปิดมุม เพราะฉะนั้น f x เนี่ยก็จะเท่ากับ f cos เซตาเมื่อเซตาเป็นมุมใดๆที่อยู่ตรงนี้ และ fy นะครับ เราจะแยกเวกเตอร์สีม่วงเนี่ยนะครับ ไปเป็นสีแดง เห็นไหมครับว่ามันเปิดมุม หรือว่ามันขยายมุม 30 ออก มันห่างมุม 30 ออกไป แล้วแต่ใครจะท่อง ตัวนี้เป็น f sin 30 องศา เมื่อ เซตาเป็นมุมใดๆเราก็จะได้ f sin เซตาแบบนี้นะครับอันนี้คือที่ไปที่มาของมันนะครับเราก็จะมาสรุปไว้ตรงนี้นะครับว่าต่อไปนะครับถ้าเราจะแตกเวกเตอร์นะครับโดยเอาเป็น เปิดมุมก่อน เปิดมุมนะครับ จะออกมาเป็น f sin เซตาเมื่อเซตาเป็นมุมใดๆนะครับและก็ถ้าปิดมุม ก็จะเป็น f cos เซตานะครับมันก็จะลดเวลาที่นักเรียนจะมาพิสูจน์อย่างนี้ นะครับลงไปได้เยอะยังไงเรามาดูปึ๊บภาพที่2ไม่เหมือนกันนะ ภาพแรกเนี่ยมุมนี่อยู่ข้างล่างภาพที่2มุมอยู่ข้างบนแต่เราจะใช้หลักการที่เราสรุปมานะครับมาทำ ดูให้เข้าใจ ตอนนี้ครูมี F เท่ากับ10นิวตันนะครับทำมุม60องศากับแนวดิ่ง ครูอยากแยกออกมาเป็น2แรง แรงแรกแยกมาอยู่ในแนวนี้ เรียกว่า Fy คือแรงที่อยู่ในแนวดิ่ง อันที่2แยกออกมาในแนวนอนแบบนี้ อันนี้คือ Fx เวลาแยกเนี่ย2แรงเนี้ย ที่แยกออกมาต้องตั้งฉากกันตลอดนะครับไม่ใช่ว่า สีแดงเฉียงไปอย่างนี้ ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ตั้งฉากกับสีน้ำเงินข้างล่าง2แรงที่แยกออกมาจาก1แรงเนี่ยต้องตั้งฉาก เสมอ แดงกับน้ำเงินเนี่ยต้องตั้งฉากกันเอามาดูครับ ตอนนี้ Fy ของเราบางคนบอกครูดูจากข้อก่อน Fy เป็น F sin เซตาหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะเราอย่าไปจำอย่างนั้นครับมุมมันอยู่ตรงนี้ อันนี้ตัวแม่มัน เราแตกออกมาแบบนี้เห็นไหมครับ จากสีชมพูเนี่ยมาเป็นสีแดงเนี่ยมันทับมุม60ลงมาหรือว่า แบบนี้เราจะเรียกว่าปิดมุม เพราะฉะนั้น Fy เนี่ยจะเป็น F cos 60องศา ครู cos ได้ไงขออีกรอบนะตรงนี้เป็นเซตาเอ้ยขอไปตรงนี้เป็น แรง F เท่ากับ10นิวตัน เราแตกไปเป็นสีแดง มันทับมุม60นะมันบีบมุม60เข้าไปอย่างเงี้ยเรียกว่าปิดมุมเป็น F cos ส่วนข้างล่าง ครับ สีม่วงตรงนี้นะครับมันห่างมุม60ออกมา ครูชอบเรียกว่าเปิดมุม แฟบเนี่ยเหมือนเปิดประตูครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็น F sin 30องศาโอ้ยขออภัยไม่ใช่30 60องศา ใครที่ไม่เข้าใจว่าเปิดมุมปิดมุมอะไร บางทีไปสอนนักเรียนก็งงเหมือนกัน เอาให้จำอย่างนี้ไปเลยว่า อันไหนที่มันอยู่ใกล้มุมอ่ะเป็นคอส มุมอยู่ฝั่งนี้ อันนี้อยู่ใกล้มุมใช่ไหมสีแดงเนี่ยมันเป็นคอสไปเลยมึงนะครับ ข้างล่างเนี่ยอยู่ไกลมุมไกลมุมเป็นไซน์60อยู่นี่ สีน้ำเงินอยู่ไกลมุม เป็นไซน์อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ท่องนะครับบางคนบอกใกล้มุม ใกล้มุมคอสไกลมุมไซน์ เปิดมุมคอสเอ้ย เปิดมุมไซน์ปิดมุมคอส แล้วแต่ใครจะท่อง ขอให้เข้าใจ โอเคไหมครับ ทีนี้ ยังหาต่อได้อีก เราก็ ต้องแทนค่าลงไปนะครับ F ก็คือ 10 นิวตันตามที่เขากำหนดมาเนี่ยจากตัวแม่มันนะครับ ก่อนที่จะแยกไซน์60เราก็ มีค่า รูท3ส่วน2นะครับ ใครยังไม่เรียนฟังก์ชันตรีโกณมิติไปเรียนนะครับ เทคนิคพับนิ้ว อันนี้ออกมาเป็น5รูท3เพราะว่า2หาร10เหลือ 5 หน่วยของแรงก็เป็นนิวตันครับทำแบบเดียวกันกับข้างบน ที่ไม่พอครูเท่ากับมาตรงนี้แล้วกัน F ก็คือ 10 นิวตันนะครับ คูณกับ cos 60 cos 60 มีค่าเป็น1ส่วน2ปึ๊บ อันนี้ออกมาเป็น 5 นิวตันเห็นไหมครับ แรงสีดำนี้ถูกแยกไปแล้วครูก็เคลียร์ไปนะครับ เหมือนหายไปตอนเนี้ยมันก็จะกลายเป็นแรงสีแดงกับ แรงสีน้ำเงินนะครับ ที่เราแยกออกมานี่ก็คือวิธีการแตกแรง เปิดมุมไซน์ปิดมุมคอสใกล้มุมไซน์ ขออภัย อันนี้ ใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้มุมคอส ไกลมุมไซน์ พูดเองก็งงเองนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปครับ เป็นกรณีที่แรงทั้งสองเนี่ย เวลาเราแยกออกมาแล้วมันไม่ตั้งฉากกัน ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้บ่อย แต่ก็จะขอสอนไว้คร่าวๆนะครับ ส่วนใหญ่เราใช้ข้างบนนี้แหละ 1 แรงแยกออกมาเป็น 2 แรงที่ตั้งฉาก ถ้าเขาต้องการให้มันไม่ตั้งทำยังไงครูสูตรครูได้ นะครับ เขียนไว้ข้างบนไว้แล้วนะครับ นี้ค่อยไปท่อง ถ้าเกิดว่า 2 แรงที่แยกออกมามันไม่ตั้งฉากกัน แต่ว่าครูจะมาสอนวิธีใช้เลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป สมมุติว่าเรามีแรง สีแดงนะครับ ที่มีขนาด 10 นิวตัน แล้วเราอยากแยกออกมาเป็นแรง P ข้างบนแล้วก็แรง Q ข้างล่าง สังเกตว่า 2 แรงนี้มันไม่ทำมุมฉากกัน แล้วมันทำมุมเท่าไหร่ครูก็ดูครับ 45 รวมกับ 30 มันก็แค่ 75 องศา เราจะใช้สูตรตามเขานะครับ มาดูแรงแรกก่อนเอาสีน้ำเงินแล้วกันครับ แรง P นะครับ เวลาจะหาแรง P เนี่ยเท่ากับ R sin เซตานะครับ หารด้วย sin ของมุม เซตาบวกด้วยมุมอัลฟา อัลฟาเนี่ยคือมุมข้างบนนี้ เขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ และก็เซตาเนี่ยคือมุมข้างล่างตรงนี้ R คือ นี่เวกเตอร์ลัพธ์ตรงนี้นะครับ มาแทนค่าลงไป R ตอนนี้มีขนาด 10 นิวตันก็แทนเลข 10 ขึ้นไป sin เซตาคือเห็นไหมครับ ถ้าเราจะหาเวกเตอร์ข้างบนเนี่ยเราจะใช้มุมข้างล่าง คือมุมที่มันอยู่ข้างล่าง ตรงกันข้ามถ้าเราจะหาเวกเตอร์ Q ข้างล่าง เราจะใช้มุม 45 ที่อยู่ข้างบนเนี่ยสลับกัน ครูแทนไปตรงนี้เป็นไซน์ ของมุม 30 องศา ข้างล่างหารด้วยไซน์ ก็เอา 2 มุมนี้บวกกันครับ คือ มุม 30 องศาบวกด้วย 45 องศา เท่ากับ 10 คูณด้วยไซน์30 มีค่าเป็น1ส่วน2นี่ครูแทน ข้างล่างนี่เป็นเศษส่วน ข้างล่างเป็นไซน์ 75 องศา ซึ่ง ข้อนี้เขากำหนดให้นะว่าไซน์75 มีค่าประมาณ 0.97 ซึ่ง พอคิดเลขตรงนี้มันจะไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นนะครับครูจะติดไว้แบบนี้เลยนะครับ แค่ให้เห็นวิธีการเอาสูตรมาใช้เฉยๆ 2 หาร 10 ตรงนี้ก็เหลือ 5 นะครับ เพราะงั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น 5 หารด้วย 0.97 อยากรู้เท่าไหร่ก็ ไปกดเครื่องคำนวณนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปถ้าเราจะหา สีเขียวบ้างนะครับ ตัวนี้เวกเตอร์ Q นะครับ มีขนาดเท่าไหร่ Q มันก็จะเท่ากับ R sin รอบนี้นะครับ จะเป็นมุมที่มันอยู่ ตรงข้ามมันเห็นไหมครับ Q อยู่ข้างล่างก็ใช้มุมข้างบน จะเป็น R sin อัลฟานะครับ หารด้วย sin เซตาบวกด้วยอัลฟาข้างล่างนี่ส่วนเหมือนกันแค่ข้างบนเนี่ยตรงกันข้ามเฉยๆ R มีขนาด 10 นิวตันนะครับ sin ก็คือ sin 45 องศา ข้างล่างก็หารด้วย sin 30 บวก 45 ก็เป็น 75 เหมือนเดิม ส่วนข้างล่างนี่เหมือนกันครับ กลายเป็น 10 sin 45 ใครยังจำได้นะ พับนิ้วกลางนะครับ กดมือซ้ายรูท2ส่วน2ตรงนี้ข้างล่างหารด้วย sin 75 ก็ ข้างบนนะครับหารกันเหลือ5 รูท2ข้างล่างหารด้วย 0.97 นะคำตอบมันก็จะไม่ลงตัวแต่ว่าหน่วยเป็นนิวตันนะครับ นี่ก็คือวิธีการ แยก แรง2แรงนะครับที่มันไม่ตั้งฉากกันนะครับมุมเท่าไหร่นะก็ขึ้นอยู่กับโจทย์เขากำหนดนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ลองกลับไปดูนะครับ ตั้งแต่ EP แรกจนมาถึง EP เนี้ยครูค่อนข้างมั่นใจนะครับว่านักเรียนจะ เรียนฟิสิกส์รู้เรื่องขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยนะครับกลับไปทบทวนดูครับขึ้นม.4 เนี่ย ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ครูก็จะมาสอนนะครับให้ความรู้แบบนี้เรื่อยๆก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้สวัสดีครับผม